ได้หอยมาอีกแล้วทุกคน มื้อนี้ก็ได้ มากินนำกันเด้อ มื้อนี้บ่ได้นึ่งเนาะ เพราะว่าเวลาบ่ค่อยพอปานใด มันยากครัวเขาเจ้า ก็เลยต้มเอาแบบว่องไวนะทุกคน ไข่บ่มีแล้วยามนี้ทุกคน หน่วยใหญ่ได้ แต่ว่าเบิดไข่แล้ว มา น้ำจิ้มแบบนี้เลย ซีฟู้ดแซ่บๆ แจ่วส้มเนาะ บ้านเฮาก็ได้ หอย เขาที่ว่าเนี่ย หอยหวานเนาะทุกคน หอยหวานแฮง แบบว่าความสดแหละ โอ้ ยังมีไข่อยู่เด้ คิดว่าบ่มีไข่แล้วยังมีไข่อยู่ โอ้ น้ำจิ้มเฮาแซ่บขนาดทุกคน โอ้ ยังมีไข่อยู่เด้พี่น้องเอ้ย ข้อยคิดว่ามันเบิดไข่ละ ยังมีไข่อยู่ยามนี้ หอยหวานแฮง บ่มีกลิ่นคาวเลยเนาะทุกคน เพราะว่าน่าสิคายดินออกเบิดแล้ว ขาวสวยอยู่หอยค่ะ แล้วก็เฮาต้มใส่ใบขี้หูดเนี่ยทุกคน เฮาสิไข่ใบขี้หูด มันก็เลยบ่มีกลิ่น บ่มีกลิ่นคาวเลย หอยนาขี้นกบ่เขาเอิ้น บ่ฮู้คือกัน หอยนา ไป เผ็ดอยู่ คล้ายๆ เฮากินตำบักหุ่งนะทุกคน แฮงเผ็ดแฮงนำ แฮงเผ็ดบ่หยุดเลย หมดแล้ว ครึ่งโลทุกคน <laughs> เดี๋ยวคันถืกเลขสิซื้อมาหลายๆ อยู่ อันนี้แซ่บ มื้อหน้า